มาครับพี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่กับเฮียเฟรมครับฟาร์มซิลิมาแล้วก็เสี่ยมอสครับผม
สวัสดีครับ
ไปที่ความรู้สึกของผู้ให้ก่อนเนาะครับเนาะ เสี่ยมอสครับสำหรับน้องมีตังนี่ คือเป็นอย่างจังได้ตัดสินใจมอบให้กับฟาร์มซิลิมาครับผม
คือใจนึงก็เสียดายอยู่ครับเพราะว่าควายตัวนี้เป็นควายตัวแรกที่ ที่ปั้นม้าที่เฮ็ดม้ากับมือครับคือตั้งแต่ ตั้งแต่เลือกคัดเลือกเขาเลยครับไปจองไว้ตั้งแต่สี่เดือน จนปั้นมาถึงประสบความสำเร็จวันนี้ก็ถือว่า ดีใจอยู่ครับแต่ว่า ในมือหนึ่งควายมันมีเจ้าของนะครับ
ครับผม
จังเพิ่นว่าแหละครับเลี้ยงบ่ขายบ่ตายก็ตกสร้าง
อืม
คำที่เขาบอกกันประจำ
ครับ
แล้วก็ มันอาจถึงเวลาของเขาครับ ก็เลยได้ตัดสินใจแบ่งให้ เฮียเฟรมไปครับ
ครับผม
ก็ ทั้งอีก เขาได้ไปหม่องที่มันสถานที่ที่ดีกว่านะครับ
อืม
ที่เพียบพร้อมก็ ยินดีที่จะแบ่งปันครับ
ครับผม
ครับ
คือเสี่ยมอสนี่มองเห็นอนาคตน้องมีตังนี่ตั้งแต่สี่เดือนเลยบ่ครับหรือยังไงครับ
ผมไปจองไว้ตั้งแต่มีตังในอายุสี่เดือนครับ
โอ้เห็นนี่อย่างในตัวของเขาครับ
คือตอนนั้น คือก่อนหน้านั้น เสี่ยเหี่ยวได้แนะนำให้ไปเบิ่งอยู่ครับเป็นลูกเขาดินอาจจะตัวแรกๆครับที่เขาเอามาเข้าโครงการนะครับ
ครับผม
แต่ผมก็ไม่ได้ไปเบิ่งจากเทียจนมันมีอ้ายผู้หนึ่งที่อยู่ภูเขียวครับเพิ่นมาจองไปก่อน
อืม
แล้วมื้อนั้นผมมีโอกาสได้เอาควายโครงการในคอกจากคอกพี่เหี่ยวครับไปส่งคอกนั่นล่ะผมไปเจอตอนสี่ทุ่มนี่ครับพี่บอย
โอ้สี่ทุ่มบ่
ครับ ผมไปเจอแล้ว ผมเห็นว่า ตอนน้อยๆเขาคือหัวใหญ่มากครับเอกลักษณ์เขา
ครับผม
มีตังจะเป็นควายที่หัวใหญ่เนื้อตัวท้ายสีเหลืองหนามากครับ
อืม
เห็นเราคือสะดุดตาเลยครับพี่บอย
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจขอแบ่งจากคนที่เขาจองไปมื้อนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลยได้จองไว้
โอ้
เรียก
มือนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ ของน้องมีตังได้เป็นอย่างดีเนาะ
ครับผม
คือน้องมีตังก็ถือว่าเป็นควายงามสายประกวดที่มีรางวัลการันตีหลายสนามนะครับผม
ครับ
บัดนี้พันธุกรรมของน้องมีตังนี่เป็นสายอะไรกว่าครับ
มีตังนี่เกิดจากพ่อเขาดินครับ เขาดินก็จะเป็นลูกแสนซีพีแสนซีพีก็จะเป็นสายประกวดอยู่แล้วนะครับบวกกับแม่คำแพงครับตอนนี้แม่คำแพงกันยังมีชีวิตอยู่แม่ของเขาดินครับอยู่น้ำไหนพี่เอครับเออุดรควายงามครับ
ครับผม
อ่าส่วนสายทางแม่มีตังแม่มีตังเป็นแม่ฟ้าไม้ แม่ฟ้าไม้นี่เป็นลูกของดาวซีพีครับ
ครับผม
ดาวซีพีบวกกับปานสุรินครับ แล้วก็แม่ฟ้าไม้ของมีตังนี่ก็ไปประกวดได้ รุ่นฟันน้ำนมครับได้แชมป์รุ่นฟันน้ำนม ที่งานนครสวรรค์ปีหกสองครับผม
โอ
แม่มีตังกับสายประกวดด้วยกันครับ
้ ครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเป็นเล่ากอเป็นตระกูลสายประกวดมาตั้งแต่รุ่นรุ่นแม่เนาะครับ
ครับ ครับผม รุ่นปูรุ่นแม่เลยครับมีตัง
โอ้รุ่นปู่ก็เป็นสายประกวดคือกันเนาะ
ครับ แสนซีพีก็เป็นสายประกวดครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ส่งมอบกันในราคาสองล้านสองเนาะ
ครับผม
สองล้านสองแสนบาท
ครับ
จาก เอ็น เอ็ม Farm ควายงามจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
สู่ฟาร์มศิริมาครับผม
ครับผม
ก็เรียกว่าส่งมอบดวงใจเนาะเสี่ยมอเนาะ
แม่นครับหัวใจ
ส่งมอบดวงใจเลยครับ
หัวใจเลยครับมี
เพราะว่าตัวนี้นี่บอย ทีซีติดตามมาตั้งแต่ อายุยังน้อยๆครับจนเพิ่นเดินสายประกวดจนเพิ่นได้แชมป์แล้วครับผม
ครับ ครับ
ก็เห็นเส้นทางเส้นทาง story ของเพิ่นมาตลอดครับสำหรับน้องมีตัง
ครับ
บัดนี้ที่ขออนุญาตไปที่ความรู้สึกของผู้รับด้วยครับบัดนี้เฮียเฟรมฟาร์มศิริมาครับผม
ครับ
คือไปประทับใจตรงใดของน้องมีตังครับถึงได้เลือกเขามาพัฒนาควายในฟาร์มเฮา
ก็ติดตามน้องมา ระยะหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
มักแบบ ตัวตนน้องแล้วก็ คือว่ามันมักเนาะไอ้เนาะเอามัน
ครับ
มันก็อธิบายบ่ถูกเนาะ
มันได้ลงแล้วมันออกบ่ได้เด้เนาะ
แม่นครับ มันหนีบ่ออกอะครับ
กันว่าควายงาม หนีบ่ออกอีหลีครับ
ครับ ก็เบิ่งแบบอนาอนาคตน้องก็จะไปได้ไกลครับ
ครับผม ก็ด้วยความที่ว่าน้องมีตังนี่เป็นควายงามสายประกวด ไปสนามใดก็ คือติดรางวัลทุกสนามมาเนาะน้องมีตัง
แม่นครับ
บัดนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วครับผมแล้วด้วยฟาร์มศิริมาก็ถือว่าเป็นฟาร์มควายงามสายประกวดอย่างที่เลี่ยนไปตอนต้นครับ
ครับ
บัดนี้สำหรับ แผนงานในอนาคตทางฟาร์มศิริมานี่มีมีแผนงานจังใดครับกับน้องมีตังครับผม
ก็ว่าจะล่ารางวัลก่อนครับ
ลารางวัลเนาะ
แม่นครับ
เอาไป ให้พี่น้องเฮาได้ซื่นส้ม
ครับ
ควายงามเนาะ
แม่นครับอ้าย
ควายงามสายประกวดครับผม วันนี้รู้สึกจังไดครับที่ ได้น้องมีตังมามาอยู่ในอ้อมกอดเฮามื้อนี้ครับผม
ก็ดีใจครับ มั่นใจในพันธุกรรมน้อง ว่าน้องอาจสิไปได้ไกลครับอ้าย
ครับผม
ครับ
คือผมผมเชื่อว่า สายตาของฟาร์มศิริมานี่ก็ บ่ผิดพลาดครับเพราะว่าซื้อควายเข้ามาในฟาร์มนี่ ก็ถือว่าได้แชมป์โอ้เหลียวเบิ่งแต่ถ้วยก็รู้แล้วครับพี่น้องครับ เต็มกากสากอีหลีเด้อพี่น้องเด้ <laughs> ถ้วยรางวัลเพิ่นนี่ ก็เรียกว่าสายตาในการคัดควายนี่ คือเริ่มต้นที่เฮาเข้ามาในสายควายงามสายประกวดนะครับ ได้ความรู้มาจากทางใดก็ครับ
ทีมงานนี่แหละครับ ที่ไปนำกันนี่แหละครับแบบ
อืม
หาความรู้จากแบบว่าในหลายฟาร์มจังซี่ไหมครับอ้าย
ครับผม
ช่วยเหลือดูแลชี้แนะกันไป
ครับ แม่นครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับได้พ่ออ่า พี่น้องเลี้ยงควายที่แบบว่าพ่อและคนดีๆครับไอ้
ครับผม
ครับ
ก็ได้แนะนำแบ่งปัน
แมนครับคิดว่าเจ้าของมาถือข้าง <laughs> ครับ
ความรู้เนาะ ครับ คือเฮียเฟรมก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ครับที่หลงไหลในควายงามควายไทยครับก็มาสร้างสีสันให้วงการเฮาใน คือในช่วงหลังนี่ถือว่าโอ้สร้างสีสันให้วงการของเฮามากๆเลยครับสำหรับเฮียเฟรมกับซอนิมครับฟาร์มซิลิมาครับผม เอาละครับพี่น้องครับต่อไปเฮาก็สิไปเบิ่งบรรยากาศความชื่นมื่นยินดี นำกันครับผม
ฝน
นี่ครับบรรยากาศการส่งมอบ
ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่ามีน้ำโปรยปลายมาพอดีนะครับ
น้องมีตังครับผม
หนึ่งสองสามเฮ้ ครับ อันนี้ถือว่า แล้วก็ยินแสดงความยินดีกับ ฟาร์มสิริมานะครับที่ได้
นี่นะครับเจ้าของควายครับผมเสี่ยมอส
สาวตัว
เอ็น เอ็ม Farm
ครับ ได้แชมป์
อันนี้เจ้าของใหม่ครับเจ้าของใหม่
ได้แชมป์หลายสนามครับ ถ้วยรางวัล มีทั้งแชมป์มีทั้งรองแชมป์
จัดแชมป์เข้ามาหลายตัวนะครับสำหรับ
นะครับแล้วก็ ล่าสุดได้ Reserve
ฟาร์มซิลิมา
Grand Champion ที่งานอุบล ตัวนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ
นี่ครับโอ้วันนี้วันนี้รวยมากครับคนนี้ นี่นี่ นี่ครับ ของแท้ชายันฟาร์มครับ นี่นะครับสองล้านสองแสนบาท
ตาหลังนิดเดียวครับ ยกขึ้น โอเคครับ
นี่ครับควายงามสายประกวดสั่งจัดท่าแบบสบายๆครับเพราะว่า เดินสนามมาอย่างโชคโชนครับน้องมีตัง นี่ก็ ซอนิ่มซอนิ่มกับเฮียเฟรมครับผม จัดเข้า คือที่นี่ก็เรียกว่าจัดเข้า
ผมเคยเห็นการส่งมอบแล้วมีคนร้องไห้หลายคนนะครับร้องไห้เพราะว่าได้เงินครับ
ควายงามหลายต่อหลายตัวครับ
ได้เงินเดียว
อันนี้ส่งมอบกันน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็จะร้องไห้ออกกล้องอีกรอบ
ภาษาอีสานคือบอกว่าไข่น้ำเงินเนาะ
นี่ครับบรรยากาศชื่นมื่นยินดีครับผม
สุดยอดครับสุดยอดก็ ยังไงก็อวยพรขอให้ฟาร์มสิริมานะครับได้
คือเราจะสังเกตเห็นมีแต่คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นครับที่มา
สมัยหน้าได้แกรนด์แชมป์ครับตัวนี้
พัฒนาควายไทยแล้วก็มาหลงไหลในเสน่ห์ของควายไทยครับ
ครับผม
ก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ครับผม
ขอเชิญนักดนตรีครับแดนเซอร์ครับต่อครับ
เดี๋ยวพาไปเดินไปดูถ้วยเนี่ยครับ นี่คือถ้วยถ้วยรางวัลของเขา เนี่ยครับเต็มเลยครับถ้วยรางวัล
เออเอานี่ของ
หลายสนามมาก
เดี๋ยวรอ รอลุงหนึ่งก่อน
อันนู้น อันนู้นคือต้นสายต้นสายของน้องมีตังครับก็คือเจ้าของเจ้าเขาดินพญาเขาครับ
ใจด้วยครับดีใจกับทั้งสองฝ่ายครับ
ครับผมเสี่ยเอียวครับลุงถูกฟาร์มควายงามหนองบัวลำพู
สำหรับน้องมีตังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นควายตัวรักนะครับของ น้องบอสหรือว่าน้องแนทนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ น้องเขาเริ่มปลุกปั้นหรือว่าจองมาตั้งแต่อายุสี่เดือนนะครับ ถือว่า สายตาคมเหมือนกันนะครับ กว่าจะถึงวันนี้ ก็เดินสายประกวดตั้งแต่อายุได้น่าจะปีเศษนะครับก็เริ่มมีถ้วยรางวัลมาเรื่อยๆนะครับ แพ้มั่งชนะมั่งได้เข้ารอบมั่งไม่ได้เข้ารอบมั่งแต่ก็น้องๆเขามีความ
ลูกหนึ่งวันนี้ครับ
ตั้งใจนะครับ
ไม่คือยัง
ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งนะครับล่าสุดก็ได้ถ้วยรีเสิร์ชแกรนด์แชมป์นะครับ ถ้วยพระราชทานนะครับที่ม.อุบลก็ถือว่า ยินดีประทับใจกับน้องนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาปั้นมาจริง กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับ ต่อไปก็ฝากซิริมานะครับได้สานต่อนะครับให้รางวัลสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
เรา
วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ มีแต่พี่น้องเราทีมงานบายโบกนะครับ
บายบก
เพราะว่าวันนี้ก็มีงานประกวดหลายที่นะครับก็เลยไม่ได้เชิญพี่น้องมาร่วมเยอะ
บายบกแปลว่าอะไรครับบายบก
ก็มีแต่พี่น้องเรามานะครับก็ เสี่ยเก๋นะครับก็เดินทางมาจากชัยนาทนะครับ ลุงหมอสราวุธนะครับเสี่ยตับเมืองเลยนะครับ ทีมงานน้องๆ เอ็น เอ็ม Farm นะครับที่หนึ่งฤทัยนะครับก็เพิ่งมาถึงหนองบัวลำพูนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มา ร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดครับผมสำหรับการส่งมอบสุดยอดพันธุกรรมครับน้องมีตังค่าตัวสองล้านสองแสนบาทครับผม ก็ชื่นมื่นยินดีครับ ถือว่าพัฒนาควายไทยร่วมกันครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่
ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สิริมาฟาร์มของเรานะครับผม